เออ เกมผี รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ กูจะเล่น เดี๋ยวนึง English อ๋อ Spanish โอเค โอเค เฮ้ย เหี้ย กูตกใจหมด เอ้า มาเลยว่ากูกดข้ามไปก่อนเลย อ้าว นี่กูมาอยู่ไหนเนี่ย แผนที่อะ เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรอะ โอ้ย ป่าเน้นเลย เดี๋ยวนะ ทางนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทางนี้มันปิดปะวะ ปิด อ๋อ ต้องไปทางนู้นเหรอ เออ เดี๋ยวนึง เปิดเสียงก่อน เชี่ย นี่มันต้นไอ้นี่ว่ะ ต้นงิ้วไอ้สัตว์ หนามเต็มเลยไอ้เหี้ย เปิดเสียงก่อน โอเค โอ้ย เชี่ย เออ มันดูน่ากลัวจังวะ นี่ตอนกี่โมงเนี่ย เชี่ย ป่าเต็มเลย เมื่อกี้เหมือนจะชื่อเกมมันชื่อว่า Sonar Pipe Head Pipe ที่แปลว่าท่อ อย่าบอกนะเปรตหัวท่ออะ เฮ้ย ไม่ใช่เปรตหัวลำโพงนะ เปรตหัวท่อ ท่อ ไอ้ชี้ โอเค โอ้ย เชี่ย ต้นงิ้วเต็มเลย เชี่ย นี่กูดูไม่ผิดใช่ไหม ไอ้ว่านี่คือต้นงิ้วอะ อุ้ย เชี่ย ทำไมทางเป็นงี้วะ ไอ้เชี่ย ฝนตกนี่กูว่าแม่งกูลื่นนะไอ้เชี่ย ขึ้นมาไงวะ เชี่ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ กูกลัวมีตัวห่าอะไรแบบ ตัวสูงเท่าไอ้เนี่ย เท่าต้นงิ้วอะ โอ้ย เหี้ย ต้นงิ้วแม่งก็สูงชิบหายเลย แล้วแม่งวิ่งตัดหน้ากูอะ เออ แม่งก็วิ่งมาหากูอะ ไอ้เหี้ย ถ้ากูเดินมันเป็นไรปะ อ๋อ ไม่ โอเค เฮ้ย ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ เสียงอะไรวะ วิ่งได้ ไอ้ย่า สแตมิน่า หยุดแม่ เฮ้ย มีปุ่มเข้ามา อ๋อ หมอบ ไม่มีกระโดด ไม่มีกระโดด ไม่มีกระโดดเหรอ ไหนเนี่ย เชี่ย กูหลอนไอ้สัตว์ เฮ้ย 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 ใจเย็นน้องบ่าว ใจเย็น ใจเย็น มึงอย่าเพิ่งโผล่มาดิ ไอ้เชี่ย แล้วกูก็มาเดินคนเดียวเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ไม่ให้กูไปนู่นเหรอ เชี่ย เสียงโคตรหลอนไอ้สัตว์ ใครมันเลี้ยงควายวะไอ้เหี้ย เชี่ย ยิ่งเดินมันยิ่งมืด กูกลับดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย เชี่ย ประตูบ้านเปิด โอ้ย ฟ้าลั่นฟ้าผ่าอีก มันจะผ่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย ต้นไม้ล้มไอ้สัตว์ ผ่าต้นไม้แม่งมาโดนกูไอ้เหี้ย เอ้ย เรือเหรอ เอ้ย yo what the fuck แล้วนี่อะไรเนี่ย หวัดดี มึงคือเปรตหัวท่อใช่ไหม เหี้ย มึงเหมือนกันเป๊ะเลย อือหือ มึงทำเหมือนกูไม่เห็นนะไอ้เหี้ย กูขึ้นเรือดิ อยู่เนี่ย อยู่ พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ย มึงมาตกปลาไม่ดูไหนเลยไอ้ห่า วิ่งดิ วิ่งไอ้สัตว์ เดี๋ยววิ่งมานี่ก่อน อุ้ย เหี้ย อยู่นั่น มันเดินมาทางกูว่ะ โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ต้องเดินดูมันด้วย ถ้ามันเดินมาทางกูนี่กูปิดคลิปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูเล่นต่อไม่ได้ ไอ้เหี้ย ร้อนชิบหาย ไม่เห็นกู ไม่เห็นกู มึงไม่เห็นกู มึงไม่เห็นกู You can't see me หรือเปล่า อยากเดินตามล่างว่ะ เชี่ย มันเดินวน เหมือนมันหยุดมันจะมีเสียงด้วย มันเดินมาทางกูปะเนี่ย ตรงเนี้ย เอาดิ เออ มาทางกูปะเนี่ย เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย